เป็นไงคะ หมวกใบนี้สวยไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแสนแสบชอปนะคะ เป็นร้านที่ข้าวของในร้านเนี่ยจะเป็นลักษณะทำมาจากมือนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นเสื้อผ้าที่ทั่วไปนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับ คู่คุณแม่คุณลูกเจ้าของร้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ไหนกันเอ่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมอีกแล้ว
เยี่ยมอีกแล้ว
เพราะว่าเห็นที่ร้านมี ข้าวของมาใหม่ๆ เช่นหมวกเป็นต้น
อ่า อันนี้ใส่สวยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
งดงามมาก
อันนี้หยิบมารองเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอใส่ตอนทำรายการไปด้วยนะคะ เพราะว่าเหมาะกับอากาศตอนนี้ เสื้อผ้าที่มาใหม่ ๆ นี่เป็นแบบไหนบ้างคะพี่ อยากให้พี่แนะนำ
ส่วนใหญ่จะมาใหม่ทุกอาทิตย์นะคะแต่อาจจะเพิ่มมาอย่างแบบอาจจะเพิ่มแบบขึ้นมาแต่ทั่วไปก็แบบไหนขายดีแล้วก็ยังอยู่อย่างเดิมยังก็เอามาอย่างเดิม
ยังคงยึดแบบไทยๆ
ใช่ค่ะ
นะคะ ไทยๆเป็นไทยๆประยุกต์
ประยุกต์ค่ะใช่ค่ะ
นะคะคือรูปแบบเนี่ย ผ้าเนี่ยถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเป็นเหมือนกางเกงชาวเขา
ใช่
ใช่ แต่ใส่สะดวกสบายกว่า เพราะว่าเนื้อผ้าไม่ร้อนนะคะ ก็คือชาวเขาเขาคงต้องอยู่ที่หนาวๆเสื้อผ้าเขาจะต้องหนา แต่อันนี้ก็จะเป็นผ้าป่านบางๆสบายสบายนะคะผ้าฝ้ายบางๆสบายสบายนะคะ
ใช่ค่ะ
และไอ้นี่ย่ามนี่แหละคะพี่
อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นผ้ามาตัดต่อเป็นผ้าชาวเขาอะไรคะส่วนมากจะเป็นผ้าพวกทอมือ
ทอมือ
แล้วก็เอาหยิบแต่ละชิ้นมาแล้วก็มาให้มันแมทกันในตัวกระเป๋าให้เป็นผ้า
ใบนี้แพงไหมคะพี่
ใบนี้790ค่ะ
790 สายเป็นหนังด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นหนังค่ะหนังแท้
สวยงามมากเลย แล้วหมวกล่ะคะ เห็นหมวกมาใหม่ๆ
หมวกก็จะมีสไตล์หลายแบบนะคะวัยรุ่นก็ใส่ได้แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นหลายหลายวัยที่มาที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะเพราะเห็นว่าหมวกแปลกมากเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นหมวกของที่ไหนคะเนี่ย หมวกเป็น
อันนี้จะเป็นหมวกสั่งทำนะคะ
ใช่ไหมคะ เป็นหมวกปักนะคะ
สั่งทำปักค่ะ
สวยมากเลย ใบนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
ใบนี้ก็280
280
ค่ะ
สำหรับการปักนี่ถือว่าแพงเลยนะคะ
ค่ะถ้าเป็นปัก อย่าง
ครุยนะคะครุยคุยขวัญเรียมนะคะ
ขลุยขวัญเรียม ค่ะ ก็จะมี อันนี้ให้ด้วยนะคะเกี่ยวกับ มีกรอนเล็กน้อยติดปลายขลุยอะค่ะแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะคะ
มีโครงมีกรอนสำหรับขลุ่ยด้วยนะคะ อันนี้เท่าไหร่คะลำเท่าไหร่
อันนี้80 บาทค่ะ
80 บาท
ค่ะ
ซุ้มเสียง
ซุ้มเสียง ลองเป่าดูค่ะ อ๋อนะ
ดิฉันเป่าได้นะคะแต่เป่าได้ไม่จบ อยากให้คุณพี่พาชม
ก็มีเนี่ยค่ะ สินค้าที่ลูกค้าชอบก็มี หม้อที่บรรจุข้างในอันนี้250ค่ะ ก็มีหม้อเนี่ยค่ะเป็นหม้อดิน แต่เรามาใช้แบบว่าเอามาทำประยุกต์ให้มันดูแบบไม่น่าแบบให้มันอิงของเก่านิดนึง แบบ original ก็จะเป็นแบบเหมือนกับบางคนก็บอกว่าหม้อแม่นาคผมไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นหม้อมั่งมีของคลองแสนแสบอยู่ของขวัญเรียมโดยเฉพาะมีข้างในบรรจุเป็นพวกการบูนอยู่ข้างในอะค่ะ
หอมนะคะถ้าแกะซองออกแล้วก็วางในรถวางในตู้ได้เลยนะคะ
ค่ะ หอมมากค่ะใช่ในตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ มีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ แล้วแต่คนแล้วแต่จะชอบ
มีหลายขนาดเลยนะคะ
ค่ะให้เลือก เล็กๆก็15 บาทค่ะ
แล้วก็อันนี้35 บาทอันนี้ก็ 49
ใช่3ใบร้อยค่ะ49อันนี้ก็จะมีแบบเพ้นลายขวัญเรียมอะไรเนี้ย แบบเรื่องราวของแสนแสบอะไรบ้างเนี่ยค่ะ แล้วก็มีพวก กลอนของขวัญเรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะอยู่ข้างภาย
อันนี้ถือว่าเป็นของที่ระลึกได้เลยนะคะ
ค่ะ ที่นี่เลยค่ะโดยเฉพาะเลย
คุณคะดิฉันเห็นหม้อเขียวด้วยค่ะ
<laughs> มีหม้อทำลายนะคะพวกนี้เป็นลายหินแตกอะค่ะ
อันนี้นะคะหม้อเขียวนะคะ
ค่ะเป็นลายค่ะ แล้วก็มีหม้อ
พี่น่าจะมีหม้อม่วงด้วย
ม่วงเดี๋ยวทำให้ บางอันก็จะมีอะค่ะ เพราะว่าทำมาเรื่อยๆอะค่ะ
จะพาไปดูกางเกง ดิฉันจะขอบอกว่าถ้าดิฉันนะคะอ้วนกันนี้อีกนิดนะคะกางเกงตัวนี้นะคะ
เอามาดู
จะเป็นเป้าหมายเลยค่ะ แต่พอดีผอมแล้วก็กลัวว่า
<laughs> อันนี้จะใส่หมวก
ใส่แล้วมันจะค่อนข้างเขาเรียกไงตัวเราจะยิ่งเล็กอะค่ะ ก็เลยไม่ เนี่ยน่ารักมากเลย
ใส่ได้
อันนี้แพงไหมคะพี่
<laughs> อันนี้690ค่ะ
690นะคะ
แต่ผ้าพวกนี้มันจะดีไซน์ออกมาเฉพาะกลุ่มที่ใส่เขาที่เขาชอบอะค่ะ
ใช่
ค่ะ
ต้องเป็นดีไซน์เขาต้องสไตล์ค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับ วัยรุ่นวัยรุ่นนิดหนึ่งประยุกต์มาวัยรุ่น
วัยรุ่นนิดนึงนะคะ
เป็น
นี่เสื้อแหวกแหวกแขนนะคะ ก็ยังอินเทรนด์อยู่นะคะ
<laughs>
ยังมีอยู่นะคะ
แอบเซ็กซี่เล็กๆค่ะไม่มากมายค่ะ
เซ็กซี่เล็กๆอากาศหน้าร้อนช่วงนี้นะคะ
ต้อง
มีรูไว้เยอะๆนี่ระบายนะคะ
หาช่องระบาย <laughs> หาที่ระบาย
อุ้ยนี่ฉันเห็นของสวยค่ะ อันนี้เป็นสร้อยเหรอคะพี่
อันนี้เป็นสร้อยค่ะเอามา จริงๆแล้วมันจะเป็นเมื่อก่อนจะที่นี่ทำสร้อยด้วยอะค่ะแต่ว่าทำขายไม่ทันนะคะ
ทำขายไม่ทัน
เพราะว่าทำอย่างอื่นด้วยก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้มานั่งทำเอง อันนี้เอาจากพวก
แสดงว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในครอบครัว เพราะว่าพี่บอกทำไม่ทันแสดงว่าทำใน
ก็คือทำเองแล้วโดยไม่ได้จ้างใครถ้าเกิดจ้างไปเราก็ไม่รู้ว่าจ้างไปแล้วเขาจะทำกับเราได้นานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไง
เกิดลูกค้าติดขึ้นมา
อ๋อใช่มาขายมาแขวนมาอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็บอกว่าเอาทำมาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาขายแล้วก็
ใช่เพราะว่าเห็นได้ข่าวว่ามีแต่คนมาถามว่าสร้อยเส้นนี้ขายไหมสร้อยเส้นนี้ขายไหม
จะขายไหม บางอันก็แบบว่าไม่สามารถทำขึ้นมาได้ขาดวัตถุดิบ ก็จะเป็นผ้าผู้ใหญ่หน่อยด้านนี้ค่ะก็เป็น
อ๋อแสดงว่าเข้ามาในร้านพี่นี่
ก็ได้ตั้งแต่
ตั้งแต่วัยรุ่นจนถึง
ค่ะ
วัยไม่รุ่นนะคะ
ค่ะได้หมด
อันนี้คืออะไรนะคะพี่
อันนี้จะเป็นผ้าไหมแล้วก็เป็นเศษผ้าไหมเรามาจับเป็นดอกอะค่ะแล้วก็ตัดแล้วก็ต่ออันนี้เหมาะเวลาถ้าเกิดหน้าหนาวก็จะใช้เป็นผ้าพันคอได้ แล้วก็เอาไปประยุกต์เป็นแบบทำอย่างเงี้ยค่ะ
ผ้าพันคอ
เนี่ยค่ะจะเป็นคอทำเป็นปกคอได้
อ๋อเอาไปทำเป็นปกคอก็ได้ปกคอเสื้อ
ค่ะ สมมุติว่าเรามีกางเกงที่ว่า <clears throat> อาจจะไม่อยากจะใส่แบบนี้แล้วแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนมันเนี่ยเอาตัวนี้ไปใส่พวกขอบกางเกงอะค่ะด้านล่าง
อ๋อฮะ เอาไว้ตกแต่งนะคะ
แต่งได้
เสื้อตัวนี้สวยมากเลยค่ะพี่ เสื้อที่แบบใส่อยู่เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นป่านมาตินนะคะมันทอสองด้าน ด้านในกับด้านนอกจะเป็นมันจะลายคนละลายเลยแต่ว่าทอให้บางที่สุดนะคะเพราะคนที่ใส่ก็จะได้ใส่สบายๆสำหรับคนใช้ง่าย
แล้วอย่างนี้แต่ไม่ได้สามารถไม่ได้หมายความว่าใส่ได้สองด้านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าทอสองด้าน
คอสองด้าน
ค่ะ
แปลกมากเลยนะคะเนื้อผ้าท่าทางจะใส่สบายจริงๆอันนี้แพงแน่
ค่ะ ก็690
ๆโอ้แพงมากเลยนะคะ690ไม่แพงเลยอ่ะ
<laughs> แต่เท่ากับว่ามันเป็นงานสองงานนะคะในชิ้นเดียวกัน
ใช่ ใช่สวยมากเลยอะค่ะ อันนี้ใส่เป็นกระโปรงได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะเป็นเดรสได้เป็นตัวยาวบางคนก็แต่ถ้าใส่กระโปรงพี่ว่ามันไม่เหมาะเลยทีเดียวเพราะว่ามันจะกลายแบบว่าตรงกลางเนี้ย มันจะเป็นแยกนอกจากเราใส่กางเกง
โป๊ไปนิดนึง อ๋อมีเลกกิ้งข้างใน
สั้นไว้ข้างใน
แต่ช่วงนี้เวลาเห็นอะไรแขนยาวๆแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะ
ใช่ไหมคะ
สวยนะคะลายสวยมาก
นิดหนึ่งใกล้ใกล้เลย
อันนี้สวยมากเลยอันนี้เป็นผ้าไหม
ผ้าไหมค่ะผ้าไหมทอมือ
อันนี้พี่ตัดเย็บเองป่ะคะแบบไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลย
อ๋อแบบนี้จะไม่ได้ตัดเย็บเองแล้วค่ะแต่ว่าเราทำแบบไปเพื่อแบบสั่งทำแบบเนี้ยแล้วให้ช่างที่เขาเย็บก็จะเย็บตามที่เราสั่ง
อ๋อออกแบบเองแต่ให้ช่างเขาเย็บนะคะ
ค่ะ ใช่
และในร้านนี้พี่อยากจะแนะนำตัวไหนที่อยาก จะโชว์ว่าเป็นแบบว่าเป็นผลงานที่ภูมิใจนำเสนอมากเลยนอกจากผ้าสองด้านเนี้ยทอสองด้านเนี้ยค่ะ เป็นอะไรเอ่ย เสื้อประมาณไหน
ถ้าเป็นเสื้อชิ้นนะคะ ก็จะเป็นพวกผ้า ไหมนะคะส่วนมากก็เป็นพวกผ้าไหม
ผ้าไหมนี่เลยนะคะผ้าไหม
ผ้าไหมบางทีเรามาประยุกต์ใช้
แล้วอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ผ้าไหมก็จะประมาณ800 700แล้วแต่แบบแล้วแต่นั่นนะคะ
แต่ขอยืนยันนะคะว่าเป็นผ้าไหมที่ใส่สบายมากๆนะคะ
ค่ะมันเป็นนิ่มๆมันไม่ใช่ ค่ะ
สบายมาก
ผ้ามันจะไม่แข็งนะคะผ้าไหมทอมือ
ๆโอเคค่ะ อย่างนี้อยากจะให้พี่เนี่ยช่วยชวนเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าเข้ามาชมเราในเว็บไซต์จะมาหาร้านแสนแสบชอปเนี่ยมายังไงคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อมาร้านแสนแสบชอปอยู่ฝั่งทางด้านทาง วัดบำเพ็ญใต้นะคะแล้วก็ข้ามสะพานจากฝั่งถ้ามาจากฝั่งบำเพ็ญเหนือก็ข้ามสะพานมาเดินตรงข้ามสะพานมาแล้วเดินตรงมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ได้ เลี้ยวขวาใช่
แล้วมาสุดทางเลยค่ะแล้วพอมาเป็นสะพานนี้เลี้ยวขวามาสุดทางเลยก็จะเจอร้านแสนแสบ
อยู่ตรงหัวมุมพอดีนะคะ
อยู่ตรงหัวมุมที่ให้อาหารม้าเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ ที่ให้อาหารม้า
ใช่ไหมคะมีเพื่อนเป็นมา
มีเพื่อนเป็นม้าแล้วค่ะ
ค่ะยังไงนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะขอเรียนเชิญนะคะแวะเวียนกันมาได้ไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ